สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ Hard Reset โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Lenovo นะคะ วันนี้จะเป็นรุ่น A หนึ่งพัน เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณติดรหัสผ่านนะคะ ทำให้ไม่สามารถใช้งานโทรศัพท์ได้นะคะ เราสามารถแก้ไขด้วยวิธีการนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้คุณปิดเครื่อง หลังจากนั้นก็ให้นำเอาซิมการ์ดกับ Memory Card ออก เพื่อความรวดเร็วในการ Hard Reset หลังจากนั้นนะคะก็ประกอบเครื่องให้เรียบร้อยแล้วก็ แล้วใช้ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะคะ พร้อมกับปุ่มเร่งเสียงกดพร้อมกันค้างไว้นะคะ แล้วอย่าเพิ่งปล่อยนิ้ว รอจนกว่าจะขึ้นหน้าจอ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยปุ่มปิดเปิดเครื่องออก แต่ว่าให้กดปุ่มเร่งเสียงค้างไว้ก่อนนะคะ กดค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะขึ้นเป็นรูปนี้ก็ปล่อยนิ้วได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็ เดี๋ยวแป๊บขอปรับ โอเค ชัดละ จากนั้นนะคะให้ใช้ ปุ่ม ลดเสียง เลื่อนลงไปบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ จากนั้นใช้ปุ่มเร่งเสียงกดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็รอให้เครื่องทำการรีเซ็ตตัวเอง ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานพอสมควรนะคะ การ hard reset จะทำให้ข้อมูลที่อยู่ในตัวเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ แอปพลิเคชันต่างๆที่เราได้ทำการลงไว้จะหายไปหมดเลยนะคะ จะเหลือแต่แอปเดิมๆที่เครื่องติดตั้งมาให้ในครั้งแรก เพราะฉะนั้นข้อมูลอะไรที่สำคัญอย่าลืมทำการ backup ไว้ด้วยนะคะ เผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะได้ไม่หายไป ทีนี้เราก็มารอให้มันขึ้นหน้านี้นะคะ หลังจากขึ้นหน้านี้แล้วก็ให้กด ตามคำแนะนำไปเรื่อยๆนะคะ กดผ่านผ่านผ่านไปเรื่อยๆ จนกว่าจะขึ้นหน้าเมนูหลักที่ เป็นปกติ กดตามไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าจะตั้งค่าไปเลยก็ได้ หรือว่าจะข้ามไปก่อนก็ได้นะคะ กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็ขึ้นหน้าเมนูหลักแล้วนะคะ จะเห็นว่าที่เราทำการล็อกไว้หายไปหมดแล้ว แล้วก็จะเหลือแต่แอปเดิมๆเท่านั้นเอง ก็เป็นว่าเสร็จแล้วนะคะ การ Hard Reset โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Lenovo รุ่น A หนึ่งพัน อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าจะนำเอารุ่นไหนมาทำการ Hard Reset อีกนะคะ